สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนบรรยาย ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ในการเขียนบรรยาย เราจะต้องรู้จักความหมายของการเขียนบรรยาย หลักการในการเขียนบรรยาย ประเภทของการเขียนบรรยาย วิธีการใช้ในการเขียนบรรยาย แล้วก็ภาษาที่เราจะใช้ในการเขียนบรรยาย อันดับแรกเรามาเรียนรู้ความหมายของการเขียนบรรยายว่าคืออะไร ความหมายของการเขียนบรรยาย คือการเล่าเรื่องราว หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ที่เกิดขึ้นโดยแสดงให้เห็นถึงฉาก สถานที่ ลำดับเวลา บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ให้ชัดเจน เราอาจแทรกข้อคิดความรู้ โดยไม่มีการสอดแทรกอารมณ์ หรือความรู้สึกลงไปในงานเขียน ซึ่งเนื้อหาอาจเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องเล่าจากประสบการณ์ หรือเราจะสามารถสมมุติขึ้นมาก็ได้ ต่อมาเป็นหลักการในการเขียนบรรยาย การเขียนบรรยายควรเลือกใช้ถ้อยคำที่กระทัดรัด และใช้ภาษาที่อ่านแล้วเข้าใจง่าย เขียนบรรยายตามลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่ทำให้ผู้อ่านเกิดความสับสน เรียบเรียงสิ่งที่ต้องการนำเสนอ ให้มีความต่อเนื่องและสัมพันธ์กันค่ะ ต่อมาเรามาดูประเภทที่ 2 กันเลยค่ะนักเรียน คือ ข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ คือการเขียนเล่าเรื่องราว หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็นการหมุนรอบตัวเองของโลก สงครามโลกครั้งที่สอง ส่วนประเภทที่ 3 นั้น คือเรื่องที่แต่งขึ้น หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนิทาน นิยาย ต่อมานะคะ เรามาดูวิธีในการเขียนบรรยาย ว่ามีวิธีการเขียนอย่างไรบ้าง อย่างแรกนะคะ เราควรเขียนให้ครบว่า ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และเขียนเพื่ออะไร ที่ที่สองนะคะ คือการบรรยายโดยจัดลำดับเหตุการณ์ตามเวลาที่เกิดขึ้นจริง โดยบรรยายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน แล้วบรรยายเหตุการณ์ที่ตามมาค่ะนักเรียน วิธีที่ 3 คือการเขียนบรรยายโดยสลับเหตุการณ์ เราอาจจะเอาเหตุการณ์ตอนสุดท้ายของเรื่องมากล่าวก่อน แล้วค่อยย้อนกลับไปหาเหตุการณ์ตอนต้น หรืออาจจะยกเอาเหตุการณ์ในเรื่องที่น่าสนใจมากที่สุดมากล่าวก่อน เพื่อให้ผู้รับสารนั้นเกิดความสนใจ หรืออาจจะเอาเหตุการณ์ตอนที่สำคัญที่สุด หรือตื่นเต้นที่สุด ไว้ตอนจบของเรื่องก็ได้ค่ะนักเรียน วิธีการสุดท้ายนะคะ ก็คือการเขียนบรรยายเหตุการณ์ที่สำคัญที่ส่งผลเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์อื่น ๆ ค่ะ ต่อมาจะเป็นการใช้ภาษาในการเขียนบรรยายนะคะนักเรียนทุกคน ภาษาที่เราจะใช้เขียนในการเขียนบรรยายก็คือ เราต้องเขียนถูกต้องตามอักขระวิธี สะกดให้ถูกต้อง ใช้สระ พยัญชนะ และวรรณยุกต์ ให้ถูกต้องตามเค้าโครงระดับคำ ต่อมาเราต้องใช้ภาษาที่ชัดเจน ถูกต้อง เป็นภาษาที่ใช้ในเขียนบรรยาย ต้องมีการตรวจสอบหรือตรวจทานก่อนส่งทุกครั้ง และสุดท้ายเราต้องใช้ภาษาที่กระชับ ได้ใจความ ผู้เขียนสามารถถ่ายทอดผลงานการเขียนบรรยาย ให้ผู้อ่านสามารถเข้าใจง่าย สำหรับการเขียนบรรยายก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน จากที่เราได้เรียนเรื่องการเขียนบรรยายไปในวันนี้ คุณครูก็มีใบงานเพื่อเป็นการทดสอบความรู้และความเข้าใจในการเขียนบรรยาย ว่านักเรียนนั้นมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใด ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำใบงานกันเลยค่ะ